สวัสดีค่ะ ต่อมาบทต่อมาก็คือจะเป็นบทความน่าจะเป็นเนาะ จากที่เราดูมาค่อนข้างหลายบทแล้ว ก็จะเห็นว่าแบบความน่าจะเป็นเอาไปใช้ในหลายๆบทเลย แบบพวกการสร้างเซต หรือว่างานเรียงสับเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ บทนี้ก็จะเป็นแบบความน่าจะเป็นเพียวๆนะ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูกัน จะได้ทบทวนสูตรหลายๆสูตรด้วย โอเค ข้อแรกของปี หกหนึ่ง ก็คือเขาบอกว่ามีคนอยู่ สิบ คน หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีกรุ๊ปเลือด A ถ้าสุ่มมาสองคนพร้อมกัน สำคัญก็คือ keyword ความน่าจะเป็นต้องอ่านโจทย์ละเอียดเนาะ พร้อมกัน สุ่มพร้อมกัน แล้วความน่าจะเป็นที่ทั้งสองคนนี้ไม่มีเลือดกรุ๊ป A ตรงกับข้อใด อันดับแรกเราก็มาหาจำนวนคนก่อนว่าคนที่มีเลือดกรุ๊ป A มีกี่คน กรุ๊ป A มี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สิบ ก็คือ หกสิบ ส่วนร้อย แล้วก็คูณ สิบ ก็จะมีค่าเท่ากับ หก คนถูกไหม เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ใช่กรุ๊ป A ก็คือจะเป็นทั้งหมดลบหก ก็คือ สี่ คน พอเราได้จำนวนคนออกมาที่แน่นอนปุ๊บ ต้องการหาความน่าจะเป็นก็คือความน่าจะเป็น พี อี เท่ากับ เอ็น อี ก็คือ event ที่เราสนใจ หารด้วย เอ็น เอส ก็คือ situation เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมด อันดับแรกก็มาหา เอ็น เอส ก่อน เพราะมันหาง่ายกว่าใช่ไหม มันไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย เอ็น เอส ก็เกิดจาก สิบ เลือกสอง ถูกปะ เพราะว่ามี สิบ คนเลือกพร้อมกัน สองคน ก็จะแทนค่าสูตรลงไปได้เป็น สิบ ซี สอง หรือว่า สิบ เลือกสอง ก็คือ สิบ แฟก หารด้วย สิบ ลบสอง แฟก ก็คือ แปด แฟก หารด้วย สอง แฟก ตัดทอนก็จะได้เป็น สิบ คูณเก้า หารสอง ก็คือ สี่สิบห้า แบบนั่นเอง ต่อมาการสุ่มคนที่ไม่มีเลือดกรุ๊ป A ก็คือ เอ็น อี เนาะ เงื่อนไขที่เราสนใจ คนที่ไม่ใช่กรุ๊ป A มี สี่ คน ถ้าเราเลือกมาพร้อมกัน สอง คนก็เป็น สี่ ซี สอง ก็เหมือนเดิมเลย แทนค่าได้เป็น สี่ แฟก คูณ สอง แฟก สอง แฟก ก็คือ หก แบบ เรากลับไปแทนค่าหาความน่าจะเป็นก็จะได้เป็น หก ส่วน สี่สิบห้า ตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเนาะ เพราะว่าในช้อยเนี่ยจะเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแหละ ก็คือหารสามทั้งเศษและส่วน ก็ได้เป็น สอง ส่วน สิบห้า นั่นเอง ตรงกับช้อยที่หนึ่ง โอเค ข้อนี้ก็จะใช้สูตรการเลือกเป็นหลักใช่ไหม เอ็น ซี อาร์ ก็คือมีทั้งหมด N จำนวน C ก็คือแบบ choose เลือกมากี่จำนวน ก็คือเลือกมา r จำนวนพร้อมๆกัน ส่วนนี้ก็จะเป็น n fact หารด้วย n ลบ r fact r fact อันนี้ก็คือสูตรการเลือกเนาะ จากจำนวนทั้งหมด n จำนวน โอเค ข้อนี้ก็จะประมาณนี้ยังไม่ซับซ้อนมาก แทนสูตรแล้วสามารถตอบได้เลย ข้อต่อมาก็คือเป็นเกี่ยวกับเซตบ้างแหละ ก็คือมีเซต S ที่มีสมาชิกตั้งแต่ลบสิบจนถึงสิบ สุ่มหยิบคู่อันดับเนาะ A B ที่ A มาจาก S B ก็มาจาก S มาหนึ่งคู่ ความน่าจะเป็นที่ absolute A บวก B เท่ากับศูนย์เท่ากับข้อใด อันนี้ก็จะมีรูปแบบหนึ่งที่แบบเป็นไปได้ แล้วก็ชัดเจนมากก็คือทั้ง A และ B เป็นศูนย์พร้อมกันถูกปะโอเค ก็จะคิดออกมาได้หนึ่งอันก่อน ก็คือ A เป็นศูนย์ B เป็นศูนย์บวกกันได้ศูนย์นั่นก็จะเป็นแบบแรกก็คือคู่อันดับศูนย์ศูนย์ ต่อมาตัวที่ไม่ได้เป็นศูนย์ทั้งคู่ มันจะเป็นเงื่อนไขยังไงบ้าง ก็คือถ้าเราคิดภาพนะว่า absolute A ออกมาต้องเป็นบวกถูกปะ B บวกบวกอะไรได้ศูนย์ก็คือบวกบวกกับลบต้องเป็นศูนย์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นพี่ก็จะได้ว่า absolute A อ่ะมันจะต้องเท่ากับ B เพราะฉะนั้น B ของเราก็ต้องเป็นอะไรที่ติดลบถูกปะ B เราเลือกได้แค่ตัวติดลบ B จะเป็นอะไรได้บ้าง ก็เป็นได้ตั้งแต่ลบสิบ ลบเก้า ไปเรื่อยๆ จนถึงลบหนึ่ง แต่ A อ่ะมันเป็นได้ทั้งบวกและลบใช่ไหม อย่างเช่นถ้าพี่ B พี่เลือก B เป็นลบสิบ A ก็เป็นได้ทั้งสิบแล้วก็ลบสิบเนาะ แสดงว่า B หนึ่งตัวมันจะจับคู่กับ A ได้สองแบบอ่ะเราก็จะใช้ความรู้เรื่องนี้ก็คือ เลือก B ก่อน แล้วค่อยมาเลือก A B เลือกได้ทั้งหมดกี่แบบ ก็คือสิบแบบใช่ไหม ลบหนึ่งถึงลบสิบ เลือก B ได้สิบแบบ ต่อมาเลือก A ถ้าเลือก B ไปแล้ว A ก็จะเป็นได้แค่สองแบบที่ต่างกัน เราเอาสองขั้นตอนนี้มาคูณกันเนาะ เพราะว่ามันเป็นขั้นตอนการเลือก B ก่อน แล้วก็ขั้นตอนการเลือก A อะไรก็ตามที่เป็นขั้นตอนยังไม่เสร็จเป็นหนึ่งงาน ต้องจับมาคูณกัน ก็เลือก A กับ B ได้ทั้งหมด สิบคูณสอง ก็คือทั้งหมด ยี่สิบ แบบ โอเค แบบนี้ อย่าลืมว่าตอนแรกสุดก็คือเรามีศูนย์ศูนย์อยู่หนึ่งคู่อันดับใช่ไหม ที่ไม่เกี่ยวกับตัวที่เป็นบวกเป็นลบนี้ รวมทั้งหมด เอ็น อี ของเราก็จะเป็น ยี่สิบ แล้วก็บวกหนึ่ง ก็คือ ยี่สิบเอ็ด แบบ เอ็น เอส ก็คือเหตุการณ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมด A เลือกได้สิบ บวกสิบ แล้วก็บวกหนึ่งใช่ปะ เพราะว่าตั้งแต่ลบสิบถึงสิบอ่ะ มันจะมีได้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด จำนวน ก็เป็น ยี่สิบเอ็ด B ก็เลือกได้ ยี่สิบเอ็ด แบบ ก็ ยี่สิบเอ็ด คูณ ยี่สิบเอ็ด ก็เป็น ยี่สิบเอ็ด ยกกำลังสองแบบ ความน่าจะเป็นก็คือเอา เอ็น อี หาร เอ็น เอส เอ็น อี คือ ยี่สิบเอ็ด เอ็น เอส คือ ยี่สิบเอ็ด ยกกำลังสอง เหมือนเดิมเลย ตัดทอนกันให้เรียบร้อย คำตอบก็จะเป็น หนึ่งส่วนยี่สิบเอ็ด นั่นเอง ตรงกับข้อสามเนาะ จะเห็นว่าข้อนี้ถึงแม้ว่ามันจะใช้เรื่องการเลือกอะ แต่เราไม่จำเป็นต้องไปแทนสูตรแบบ เอ็น ซี อาร์ ทุกครั้ง เพราะเรารู้ว่า ถ้า สิบ เลือกหนึ่งใช่ไหม มี B ที่ต่างกัน สิบ แบบ เลือกหนึ่ง สิบ เลือกหนึ่งก็จะได้ สิบ เนาะ โอเค ก็จะช่วยประหยัดเวลาในการคิดคำนวณ ถ้าเลือกหนึ่ง ก็จะมีค่าเท่าตัวมันเอง ก็คือ สิบ โอเค คราวนี้ก็ตอบข้อสามเนาะ ต่อมาปีหกสอง ปีหกสองก็คือจะเริ่มที่โจทย์ที่เป็นแนวคล้ายๆโจทย์ปัญหานิดนึง เราค่อยๆมาแกะโจทย์กัน เขาบอกว่ามีหนังสือภาษาไทยต่างกันนะ สำคัญมาก อ่านทุกคำใน เรื่องความน่าจะเป็นเนาะ ต่างกันแปลว่าอะไร แปลว่าแบบหนังสือเนี้ยเป็นภาษาไทยนะ แต่ว่าหน้าตามันไม่เหมือนกัน มันไม่ใช่ของซ้ำเนาะ อันนี้ก็คือความหมายของคำว่าต่างกัน ภาษาอังกฤษก็ต่างกันสามเล่ม คณิตก็ต่างกันสามเล่ม จัดวางหนังสือซ้อนกันอยู่ในตั้งเดียวกัน ให้หาวิธีที่จะจัดเรียงหนังสือวิชาเดียวกันอยู่ติดกันทั้งหมด เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ เนี่ย เราก็คิดภาพสมมติว่าเรามีตั้งตั้งหนึ่ง แต่เราอยากจะเรียงแบบอังกฤษอยู่ติดกัน ไทยอยู่ติดกัน เราก็มองหนังสือแต่ละกองเนี่ยเป็นรวมกันเป็นหนึ่งกอง ก็คือคณิตหนึ่งกอง ไทยหนึ่งกอง อังกฤษหนึ่งกอง สามอันนี้จะเรียงสลับกันได้ยังไง ก็คือมีสามอย่าง มีของสามชิ้นเรียงสลับกันก็ได้สามแฟกแบบใช่ไหม ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการเรียงสลับวิชา แบบว่าลำดับแต่ละอันมันอยู่ยังไง ต่อมาก็ต้องดูว่าแต่ละวิชาเราสามารถสลับหนังสือข้างในกองนั้นได้ไหม อย่างคณิตมันมีสามเล่มใช่ไหม สามเล่มนี้เรียงสลับกันได้สามแฟกเหมือนกัน ไทยมีสองเล่มก็เรียงสลับกันได้สองแฟก สุดท้ายอังกฤษมีสามเล่มก็เรียงสลับกันได้สามแฟก การเรียงทั้งหมดคือขั้นตอนในการทำงานให้เสร็จเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาขั้นตอนแต่ละอันมาคูณกันเหมือนเดิม เราก็จะเรียงได้ทั้งหมด สาม fact คูณ สาม fact คูณ สอง fact คูณ สาม fact แบบนี้ ก็คูณกันเป็น หก ยกกำลังสามคูณสอง คำตอบที่สามารถเรียงได้ก็จะเป็น สี่ร้อยสามสิบสอง แบบนั่นเอง หรือว่าแบบหรือวิธีก็ความหมายเดียวกันเนาะ ก็จะตรงกับข้อห้า การเรียงในของที่เป็นเส้นตรงสิ่งสำคัญก็คือต้องรู้ว่าของมันต่างกันไหม ถ้าต่างกันก็สามารถเอาจำนวนชิ้นที่ต่างกันไปใส่ fact ได้เลย แต่ถ้ามันมีตัวซ้ำเราต้องหาร ซ้ำ fact นะ ข้อนี้เขาก็เลยต้องกำหนดเงื่อนไขมาละเอียดนิดนึงว่าหนังสือแต่ละวิชามันเป็น เล่มที่ต่างกันเนาะ เวลาเราเรียงเราจะได้แทนค่าสูตรได้ถูก โอเค ต่อมาข้อสอง ข้อสองก็เป็นเรื่องสลาก ก็บอกว่ามีสลากเก้าใบ เขียนหมายเลขหนึ่งถึงเก้า สุ่มหยิบมาพร้อมกันนะ สังเกตคำว่าพร้อมกันเนาะ แล้วความน่าจะเป็นที่ผลคูณของหมายเลขทั้งสามจะเป็นจำนวนคู่เท่ากับข้อใดนะ โจทย์แบบนี้ก็คือเราต้องแบ่งเคสใช่ไหม แบ่งเคสให้ถูก เราเริ่มจาก พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส เหมือนเดิม หา เอ็น เอส ก็จะง่ายที่สุดเนาะ step แรกก็เลยจะหา เอ็น เอส ก่อน เอ็น เอส ก็คือ มีเก้าใบใช่ไหม เลือกมาสามพร้อมกัน ก็เป็นเก้า สี่ สาม แทนค่าในสูตรให้เป็นเก้า fact หารหก fact สาม fact ตัดทอนเหลือเก้าคูณแปดคูณเจ็ดหารสามคูณสอง ก็จะคูณกันออกมาได้ว่า เอ็น เอส เท่ากับแปดสิบสี่เนาะ เอ็น เอส เป็นแปดสิบสี่ ต่อมาที่เราต้องหาคือ เอ็น อี เอ็น อี เราก็มาคิดเงื่อนไขว่าแต่ละเคสที่เป็นไปได้มันจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าผลคูณเป็นเลขคู่แสดงว่าอย่างน้อยต้องมีเลขคู่หนึ่งจำนวนใช่ไหม เลขคี่คูณกันกี่จำนวนมันก็เป็นเลขคี่อยู่ดี เพราะฉะนั้นถ้าต้องการผลคูณเป็นเลขคู่ พี่ต้องมีเลขคู่อย่างน้อยหนึ่งจำนวน พี่ก็อาจจะมีเลขคู่หนึ่งได้ อีกสองตัวเป็นเลขคี่ หรือมีคู่สองตัวเลย แล้วอีกตัวเป็นเลขคี่ แบบสุดท้ายที่เป็นไปได้ก็คือเป็นเลขคู่สามจำนวน เราก็มาเลือกกันให้แต่ละเคสมันเป็นไปตามเงื่อนไขที่เราระบุไว้ ถ้าพี่ต้องการเลขคู่หนึ่งตัว พี่ก็มาดูว่าเลขหนึ่งถึงเก้ามีเลขคู่กี่แบบให้พี่เลือก ก็มีสอง สี่ หก แปด ใช่ไหม สี่แบบ ก็เป็นสี่เลือกหนึ่งก็คือสี่ เลขคี่ต้องการเลือกสอง เลขคี่มีใครบ้างก็คือหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า มีห้าตัว ก็เป็นห้า สี่ สอง จับคูณกันก็เป็นสี่คูณห้า fact หารสอง fact สาม fact ตัดทอนตัวเลขก็จะคูณกันได้ สี่สิบ เนาะ แสดงว่าตัวเคสแรกเนี่ย เราสามารถหา เลขสามตัวนี้มาได้ทั้งหมด สี่สิบ แบบที่ต่างกัน ต่อมาต้องการคู่สองตัว ก็เลือกจากทั้งหมดสี่ตัวก็เป็น สี่ ซี สอง คูณกับเลขคี่ต้องการหนึ่งตัวก็เป็น ห้า ซี หนึ่ง สี่ fac หาร สอง fac สอง fac แล้วก็คูณกับห้า คูณกันได้เป็น สามสิบ แบบ กรณีสุดท้ายก็คือ สี่ ซี สาม ก็คือเลขคู่ต้องการสามตัวเลยจากสี่ตัว ก็เป็น สี่ fac หาร สาม fac หนึ่ง fac ตัดทอนกันจะสังเกตว่าได้เท่ากับสี่เหมือนเดิม เนาะ เพราะฉะนั้น เป็นข้อสังเกตที่เราควรรู้ไว้ก็คือ สี่ ซี หนึ่ง ได้สี่ สี่ ซี สาม ก็ได้สี่ เพราะว่าเวลาเราแทนค่าสูตรมันจะได้เป็นแบบ สี่ fac หาร สาม fac หนึ่ง fac เหมือนกันใช่ไหม ถ้าเรารู้แบบนี้ก็จะไม่ต้องเขียนกระจายออกมา ก็จะคิดเลขได้เร็วขึ้น โอเค step สุดท้ายก็คือการบวกแต่ละเคสที่เราคำนวณมาได้ แล้วก็หารด้วย เอ็น เอส ทั้งหมดเนาะ พี่ก็จะจับ เอ็น อี มาบวกกัน ก็เป็น สี่สิบ บวก สามสิบ บวก สี่ หารด้วย เอ็น เอส ก็คือ แปดสิบสี่ ก็จะเป็น เจ็ดสิบสี่ หารด้วย แปดสิบสี่ ตัดทอนตัวเลขให้เรียบร้อย ก็คือ หารสองเนาะ ก็จะเป็น สามสิบเจ็ด ส่วนด้วย สี่สิบสอง จะตรงกับข้อห้านั่นเอง อันนี้ก็จะใช้เรื่องการเลือกเยอะหน่อยนะในโจทย์ข้อนี้ จะไม่มีการเรียง เพราะว่าเขาให้สุ่มหยิบมาใช่ไหม สุ่มหยิบมาก็คือเราไม่ต้องสนใจลำดับว่าจะหยิบอะไรก่อน ก็คือแค่หยิบสามใบนี้มาพร้อมกัน โอเค โจทย์เรื่องความน่าจะเป็นก็อย่างที่พี่เตือนไปว่าสำคัญที่ keyword เนาะ ถ้าคำพูดเปลี่ยนนิดเดียวเปลี่ยนสูตรเลย ถ้าใครอ่านโจทย์ไม่ค่อยละเอียดก็ ต้องไปกลับไปฝึกอ่านโจทย์ดีๆเนาะ แล้วก็ถ้าอยากจะไม่คิดเลขผิดใช่ไหม แล้วก็อาจจะวงกลม keyword หรือว่า highlight keyword ไว้ เวลาเรามาแทนสูตรจะได้ recheck ตัวเองได้ โอเค